ดูไลฟ์สดเอานะไม่ต้องเข้าห้องนะเดี๋ยวแหลก
ไม่เห็นเลย โหล
อ้าวพี่กี้เทสมาทองอ่ะพี่ ผมไม่น่าไหวอะทองอ่ะ ไม่เป็นอะ ยิงนี่ไอ้สัตว์โอ้โหไอ้คิง
ออกมาเลยคิดว่าคิงออกมาเลย
ทำไมมันคนรู้จักเราวะ เดี๋ยวนะมันคุ้นๆมากเลยอ่ะ
คนดูสิบสองคนอ่ะโคตรเอา
เราแกล้งคนดูเบลนะครับ
อยากเก็บเลยใครวะน่ะ แม่กูได้จะโดนกดสัตว์เลยอ่ะ ใครวะ แม่มาปั่นเรานี่แหละไม่รู้ว่าใครกูจำชื่อได้แต่ ที่อยู่ในแคร์เราที่แหละแต่จำไม่ได้ว่าใคร ไอ้เหี้ยมันทำให้ยิงเลยสัตว์
เฮ้ยสองศูนย์แล้วนะ
สามศูนย์แล้วไอ้สัตว์
อ้าวใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ยคุณคุณคุณคุ้นมากเลยอ่ะ
เผลอๆพี่แบงค์ไงสามศูนย์แล้วนะ
เจมเปล่าวะ เจมมึงเนียนเหรอ
ห้องอะไร
เออ
มันเต็มเลยมันมันปิดห้อง
คนในนี่แหละกูกูเล่นซองก็ไม่เป็นไอ้เหี้ยยังจะเอามาให้กูดึงดึงพวกมึงกระจายร้ายกันเกิน เหี้ยแม่ สิบห้าไม่ผ่านแล้วมั้ง แม่ใจเย็นได้ป่ะเราพ่อหนุ่มไอ้เหี้ยเราก็รู้จักกันนะแม่สี่เหรอ
If I send an email that contains typos to a potential customer, how likely are they to trust that I
โอ้ยเหี้ยไม่ตายด้วย เอ้ยไม่โดนไอ้สัตว์โอ้ยสามห้า ไอ้เหี้ย มันคนในนี้นี่แหละใคร